อิงอิงเหน็บแรงอย่ายุ่งเรื่องชาวบ้าน อุ๊ยหลุดชื่อดาราสาวไม่ใช่คนนี้ หายไปนานกลับมามีกระแสอีกครั้งกับอิงอิง อิงนภัสโอภาสศิริรัตน์ ที่ล่าสุดเธอเองได้โพสต์คลิปผ่านติ๊กต็อกตัวเอง อิงอิงในหัวข้อ หนูไม่ได้จะว่าใคร แต่ถ้าไปตรงกับชีวิตใครก็ขอโทษด้วยแฮชแท็กปิดปากปิดหน้าอิงอิงแนวทาง เรื่องนี้ต้องดูความจริง My Turn ในคลิปได้พูดว่า อันนี้คืออิงพูดโดยรวมนะคะ ไม่ได้หมายถึงใคร แต่ถ้ารู้ตัวก็ดีค่ะ คือจริงๆแล้วเนี่ย คนเราเนี่ยไม่ว่าจะโด่งดังแค่ไหน ก็ไม่ควรที่จะไปยุ่งเรื่องของชาวบ้านที่ไม่ใช่เรื่องของตัวเอง และก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเกาะกระแสหรือไปแขวะคนอื่น โดยที่เราไม่ได้รู้เรื่องจริงอะไรเลย มันน่าอายและไม่ใช่สมบัติผู้ดีสักเท่าไหร่นะคะ ซึ่งตรงนี้อิงก็ไม่ได้แค่นะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะดูแรงแค่ไหนอะไรก็ตาม แต่ความจริงมันก็อยู่ที่อิงค่ะ จะเปิดเมื่อไหร่ก็ได้แค่อิงยังไม่เปิดและด้วยความที่อิงเป็นคนตรงๆ รู้สึกว่าปิดในสิ่งที่ควรปิดดีกว่าค่ะ เช่นปิดปากตัวเอง อย่างสร้างกระแสเพื่อตัวเองโด่งดังบนความทุกข์คนอื่นเลยค่ะ อย่างนี้เขาเรียกว่าเห็นแก่ตัวนะคะ ขอบคุณค่ะ ซึ่งมีชาวเน็ตหลายคนถามตรงๆว่าเหมือนกับดอสอนสาวอิงอิงตอบว่าไม่ใช่ค่ะพี่ดิวนิสัยดีแม่ของจริงค่ะ ไม่เยอะปกติน่ารักด้วย นอกจากนี้ก็มีตอบชาวเน็ตว่าชอบคำพูดพี่ดิวค่ะพอดีข่าวเก่าๆมีคนแซะเอากระแส เลยขอหน่อย